กลับมาเข้มข่าวค่ำช่วงนี้คุณผู้ชมครับมาดูประเด็นนี้กันหน่อยยังจำกันได้ไหมช่วงก่อนเลือกตั้งที่ผ่านมาประมาณสักต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยทีมข่าวเข้มข่าวค่ำของเราเคยนำเสนอเรื่องราวของการซื้อเสียง
ครับ ครับ
นะฮะมีคนร้องเรียนมามีหลักฐานมาด้วย
ใช่แล้วเขาส่งตรงมาถึงกองบรรณาธิการเราเลยนะ
ใช่ส่งมาแล้วมีคลิปเสียงบอกว่ามีผู้ช่วยหาเสียง คนหนึ่งเนี่ยมีการไป เรียกเงินถึงบ้านเลยบอกว่าถ้า ให้เงินมา500เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ช่วยเลือกด้วยนะ รายละ500สมาชิกกี่คนก็นับมาอะไรต่างๆเหล่านั้นแล้วตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นการซื้อเสียงในเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร
ตอนนั้นเราใบ้ไปว่าพรรคเก่าแก่
ครับใช่ แต่ไม่ได้เปิดเผยชื่อพรรคนะ
ไม่ได้เปิดเผย
แต่ล่าสุดเนี่ยเรื่องราวมา เดินมาถึงที่กกต.แจกใบแดงฮะประเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับแจกใบแดงกรณีเดียวกันนี้นะครับยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาให้สั่งเพิกถอนสิทธิ์รับการรับสมัครเลือกตั้งของนางสาวเกศกานดาอินช่วย ซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสเขต16กทมพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็รวมถึงผู้ช่วยหาเสียงก็คือนางดวงฤดีด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าล่าสุดเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้อยู่ในซอยไมตรีจิต3แขวงสามวาตะวันออกและก็เขตคลองสามวาอันนี้เราตามมาจากการที่เขาระบุบ้านหลังนี้ไว้ใต้ เพจ Facebook ของนางสาวเกศกานดาอินช่วยของเจ้าตัวนั่นแหละฮะที่มาจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าพอมันมีข่าวว่ากกต.วินิจฉัยเรียบร้อยแจกใบแดงแล้วก็ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิการรับสมัครเลือกตั้งตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 มาตรา 73 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 138 วรรค 1 พร้อมกับให้มีการดำเนินคดีอาญาเพราะเขาตรวจสอบแล้วนะฮะมีหลักฐานเชื่อได้ว่า สนับสนุนให้นางดวงฤดีหมายถึงว่าตัวผู้สมัครสสคนนี้นะสนับสนุนดวงฤดีซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงผู้ช่วยสสเนี่ยไปซื้อเสียงกับชาวบ้านนะฮะเพื่อให้ลงคะแนนให้ เราก็ลงไปดูว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรไหมปรากฏว่าบ้านหลังนี้จากการลงไปตรวจสอบไม่ได้มีชื่อระบุว่าเป็นบ้านใครแต่มีป้ายนะคุณผู้ชมครับป้ายเนี่ยระบุว่าสำนักงานสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาครับนี่ในบ้านก็มีรถเก๋งจอดอยู่คันหนึ่งหน้าประตูบ้านสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมีรองเท้าแตะอยู่นะ แต่ว่าลักษณะของประตูบ้านไม่ได้มีการคล้องกุญแจจากภายนอกเราก็เลยพยายามตะโกนเรียกนะครับ ว่ามีใครอยู่ข้างในไหมจะมีการสอบถามข้อมูลเบื้องต้นหน่อยเรียกอยู่สักพัก ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรออกมาจากบ้านหลังนี้นะครับก็เลยลองไปถามเพื่อนบ้านแถวนั้นดูปรากฏเพื่อนบ้านเขาบอกว่า อ๋อบ้านหลังนี้เหรอเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะแล้วเพิ่งออกไปไม่เอง
ครับ
ก่อนนักข่าวจะมาเนี่ยเขาออกไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยสงสัยจะไม่ได้พูดคุยกันแล้วลองโทรไปตามเบอร์นะฮะนี่เขาจะมีเบอร์แปะอยู่ตรงนี้ตามป้ายเบอร์โทรสำนักงานปรากฏว่าก็โทรไม่ติดนะครับเสียงโอเปอเรเตอร์บอกไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกกรุณาตรวจสอบอีกครั้ง ตลอดทั้งวันเนี่ยเราพยายามจะติดต่อไปยังทางคุณเกศกานดาผ่านเบอร์มือถือที่เคยติดต่อได้มาก่อนแต่พอเป็นข่าวเป็นคราวว่าโดนกกต.แจกใบแดง โทรไปหลายสายโทรไปหลายครั้งก็ไม่มีการรับสายหรือติดต่อกลับใดๆเลยนะฮะ
ครับถ้าเกิดย้อนเหตุการณ์นี้นะครับทีมข่าว PPTV ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ที่ถูกซื้อเสียงครับเป็นคลิปเสียงที่ผู้ช่วยหาเสียงของนางสาวเกศกานดาเนี่ยเสนอเงินให้บอกว่าบ้านมี4คนใช่ไหมคนละ500ก็เอาไป 2,000 แลกกับการที่ช่วยเลือกนางสาวเกศกานดาเป็นสสหน่อย โดยในคลิปเสียงยังบอกอีกว่าสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจะเลือกก้าวไกลก็ได้นะแต่สสเขตเนี่ยขอให้เป็นเกศกานดาครับ
อืม
เบอร์อะไรนะแพลว
เบอร์14ทักไลน์มาให้เดี๋ยวไปเอาส่งรูปเกศกานดาไปให้
อ๋อ
ไลน์มีใช่ป่ะไลน์ไปเอาหรอกจ้ะ
ไม่แล้ว ไอ้นี่คือว่าเขาจ่ายแล้วถึงแพลวถึงจะมาจ่ายให้อีกทีใช่ไหม
ก็จะ ไม่ไม่ก็เดี๋ยวรวบรวมแล้วก็ให้เลย
เนี่ยครับนี่คือเสียงถัดจากนั้นฮะเราก็มีการเปิดเผยคลิปการรับเงินที่ผู้ช่วยหาเสียงของเกศกานดาเป็นคนจ่ายเงิน แต่ก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยมีแค่ตัวผู้ช่วยหาเสียงเท่านั้น
อืม
ไม่ได้มีตัวคุณเกศกานดาอยู่ในคลิปครับ
ผมกลับวันที่ 10โอเคครับผมครับ
นี้เป็นช่วงยื่นเงินให้
อ๋อ
นะฮะจริงๆทีมข่าวเราเนี่ยเคยคุยกับคุณเกศกานดาช่วงที่มีคนมาร้องเรียนก็คือต้นเดือนพฤษภาคม เราโทรหาผู้สมัครสสในเขตดังกล่าวก็คือคลองสามวาเนี่ยเกือบทุกคนหนึ่งในนั้นตอนนั้นเราถามคุณเกศกานดาแล้วนะ เธอก็บอกว่าทราบข่าวว่ามีการซื้อเสียงเกิดขึ้น ประชาธิปัตย์คลองสามวาไม่มีนโยบายในการใช้เงินซื้อเสียงอยู่แล้ว
อ๋อตอนนั้นเคยชี้แจงมาแล้ว
เชิญชี้แจงมาแบบนี้และถ้าเกิดว่ามีประเด็นอะไรก็สามารถตอบให้ข้อมูลได้ตลอด
อื
นี่คือ
ม
ตอน เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนแต่ตอนนี้ผลปรากฏว่าคนที่ถูกใบแดงก็คือคุณเกศกานดาเอง
ใช่ คือตอนนั้นเราไล่ถามหลายคนหลายพรรคอ่ะ
ถามหมดเลย
แล้วก็รวมถึงคุณเกศกานดาก็ชี้แจงมาด้วยแต่ปรากฏว่านี่นะครับก็โดนใบแดง ซึ่งสำหรับคดีนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าดูตามขั้นตอนนะครับล่าสุดทางกกต.เนี่ยหลังจากตรวจสอบมาหลายเดือนก็มีการยื่นเรื่องต่อไปที่ศาลฎีกาแล้วเพื่อให้มีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
หรือว่าเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของคุณเกศกานดาแล้วก็รวมถึงคุณดวงฤดีด้วยนะฮะถึงแม้จะเป็นผู้ช่วยก็ตามก็ต้องมีการเพิกถอนตามกฎหมาย แต่เอาละอันนี้คือต้องย้ำว่าคดียังไม่ถึงสิ้นสุดนะฮะทั้งคู่เองทั้งตัวคุณเกศกานดาผู้สมัครสสแล้วก็ผู้ช่วยสสเองเนี่ยทั้งคู่ยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดีตามกระบวนการก็ว่าไปถ้ามีอะไรมาหักล้างหลักฐานก็ไปว่ากันตามกระบวนการนะเพราะจะมีอาญาด้วย
ครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นคำสั่งยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งเพิกถอนดังนั้นเธอก็ต้องไปชี้แจงต่อไปอันนี้ก็ถือว่าเป็น ใบดำ ใบแดงใบดำแรก สำหรับกกต.ชุดนี้
ใช่
ส่วนจะผิดหรือไม่เดี๋ยวศาลจะเป็นคนวินิจฉัยกันอีกทีหนึ่ง
ใช่อันนี้ก็ตามกระบวนการเรียกว่าประเดิมอะแต่ไม่รู้ว่าจะมีรายอื่นๆหลังจากนี้กกต.กำลังพิจารณาอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะมันก็มีเรื่องร้องเรียนยื่นส่งกันไปถึงกกต.เนี่ยเป็นร้อย แต่ก็เงียบไปหมดนะก็มีเรื่องนี้นี่แหละที่มีการวินิจฉัยออกมาเป็นเชิงลบ
ใช่ เพราะถ้ายังจำกันได้ในทีมข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนพอสมควรนะว่าตรงนั้นตรงนี้
ใช่ครับ
มีเรื่องซื้อเสียงอะไรต่างๆ
แต่ หลักฐานมันจะแน่นขนาดนี้ไหมเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้นะฮะ
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย